ครับสวัสดีครับ พบกับผมและทีมงานขายที่ดินโดยภาคิน รัตนะนะครับ คลิปนี้นะครับจะพามาชม อาคารทำเลดีติดถนนสี่เลนสำหรับให้เช่านะครับ อาคารหลังนี้นะครับเดิมทีจะเป็นร้านอาหารเดิมนะครับ ปัจจุบันนะครับ ไม่มีผู้เช่านะครับยังเป็นอาคารว่างๆอยู่นะครับ ตั้งอยู่ในเขตพื้นที่บ้านหนองเต็งตำบลช้างทองอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมานะครับ อยู่ติดกับถนนสี่เลนนะครับทางหลวงแผ่นดินหมายเลขสองสองหก หรือที่เรียกว่าถนนเพชรมตุคานะครับ อาคารหลังนี้ อยู่ฝั่งขาออกจากตัวเมืองโคราชนะครับอยู่บริเวณตรงยูเทิร์นนะครับใกล้กับโรงเรียนสมบูรณ์วัฒนานะครับด้านหน้านะครับจะเป็น ยูเทิร์นนะครับโรงเรียนสมบูรณ์วัฒนา ของเราจะอยู่ใกล้ๆกับยูเทิร์นเลยนะครับฝั่งขาออกจากตัวเมืองโคราชนะครับมุ่งหน้าไปยังอำเภอจักราชนะครับ บริเวณนี้นะครับจะมีโรงเรียนอยู่สองโรงเรียนนะครับคือโรงเรียนสมบูรณ์วัฒนาและโรงเรียนมัธยมประจำอำเภอนะครับโรงเรียนท่าช้างราชบำรุงอยู่บริเวณสะพานลอยด้านหน้านะครับ ของเราจะอยู่กึ่งกลางระหว่างสองโรงเรียนนะครับ ติดกับถนนสี่เลนนะครับหมายเลขสองสองหกนะครับเส้นเชื่อมระหว่าง จังหวัดนครราชสีมานะครับไปยังจังหวัดบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษไปยังอุบลราชธานีได้นะครับสำหรับ ถนนเพชรมตุคาเส้นนี้นะครับ จุดที่จะให้เช่านะครับจะเริ่มจากบริเวณนี้เลยนะครับ เป็น ร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะครับแล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นตัวอาคาร หลังใหญ่นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินชมบริเวณรอบๆนะครับ มีที่จอดรถนะครับอยู่รอบตัวอาคารเลยนะครับ เห็นไหมครับ รถค่อนข้างเยอะนะครับเป็นอาคารหลังใหญ่นะครับเป็นร้านอาหารเดิมนะครับ ด้านหน้านะครับจะ มุงหลังคานะครับยื่นออกมาจากตัวอาคารนะครับ กว้างขวางนะครับใหญ่โตมากนะครับเหมาะสำหรับที่จะมาทำเป็นโกดังสินค้า หรือจะมาเปิดเป็นร้านขายส่งนะครับหรือ จะทำเป็นร้านอาหารนะครับ เดิมทีก็เป็นร้านอาหารอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ จะเป็นภายในตัวอาคารนะครับ จะให้ชมพื้นที่บริเวณรอบๆไปเรื่อยๆนะครับ บริเวณนี้ทั้งหมดเลยนะครับสำหรับด้านหน้านะครับ ท่านใดที่กำลังมองหานะครับ อา อาคารสำหรับให้เช่านะครับ มาประกอบกิจการตามที่ท่านต้องการได้เลยนะครับหลังใหญ่นะครับภายในก็ จะกั้นเป็นห้องกระจกไว้ เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับภายในก็จะเป็นห้องโล่งๆเลย เป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ แล้วก็จะเป็นห้องโล่งๆนะครับกั้นกั้นห้องกระจกไว้นะครับ ทำเป็นห้องนอนได้นะครับมีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับด้านข้างก็จะมีห้องน้ำอีกสามห้องนะครับลักษณะเดียวกัน สามารถเปิดประตูนะครับเข้าไปยังด้านหลังได้นะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินอ้อมไปดูทางด้านหลังนะครับจะมี ห้องอีกห้องนึงนะครับซึ่งกั้นไว้มีห้องน้ำในตัวนะครับ นี่นะครับมีเครื่องปรับอากาศให้หนึ่งตัวนะครับ สำหรับอัตราค่าเช่านะครับจะให้เช่าอยู่ที่ เดือนละ ห้าพัน บาทนะครับ นี่นะครับด้านหลังนะครับเดิมทีจะเป็นห้องครัว สำหรับประกอบอาหารนะครับ กว้างๆโล่งๆเลยนะครับ ถือว่ากว้างมากนะครับมี ที่ล้างจานนะครับอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ห้องอีกห้องนึงนะครับที่มีห้องน้ำในตัว จะเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับเป็นห้องกว้างใหญ่เหมือนกันนะฮะ อาคารหลังนี้นะครับ กว้างมากนะครับอยู่ที่ สิบสองคูณยี่สิบ เมตรเลยนะครับเป็นอาคาร หลังใหญ่นะครับอยู่ติดกับถนนสี่เลนทำเลดีนะครับ จะพาเดินชมรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับประตูด้านหลังก็จะเปิดออกบริเวณนี้นะครับ ประตูด้านหลัง สามารถที่จะ จอดรถได้รอบตัวอาคารนะครับ มีถนนรอบตัวอาคารเลยนะครับบริเวณนี้ก็มาปรับปรุงได้นะครับ มาใช้ประโยชน์ได้เดิมทีจะเป็นที่จอดรถของร้านอาหารนะครับ นี่นะครับไปยัง ถนนด้านหน้าได้เช่นเดียวกันนะครับ ห้องน้ำที่อยู่ด้านข้างนะครับจะเป็นบริเวณนี้นะครับมีห้องน้ำอยู่สามห้อง แล้วก็จะมีห้องน้ำสำหรับ ของผู้ชายนะครับอยู่ อีกหนึ่งหนึ่งที่ด้วยนะครับ เป็นอาคารหลังค่อนข้างใหญ่เลยนะครับท่านใดที่กำลังมองหานะครับ ที่เช่านะครับ สำหรับทำธุรกิจสำหรับเก็บของนะครับหรืออาจจะเปิดเป็นร้านขายส่งนะครับร้านค้าส่งต่างๆนะครับก็มา ดูบริเวณนี้ได้นะครับค่าเช่าไม่แพงนะครับ อยู่ติดกับสำนักงานของผมเลยนะครับ เป็นสำนักงานเล็กๆนะครับ นี่นะครับทำเลดีมากนะครับรถยนต์ วิ่งตลอดทั้งวันทั้งคืนนะครับรถค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับ ถนนเส้นนี้นะครับตามที่ผมได้นำเรียนไปจะเป็นเส้นเชื่อมระหว่าง จังหวัดนครราชสีมา ไปบุรีรัมย์ไปสุรินทร์ไปศรีสะเกษได้นะครับ เป็นถนนสี่เลนเส้นหลักนะครับ ด้านหน้าจะเป็น โรงเรียนมัธยมประจำอำเภอนะครับโรงเรียนท่าช้างราชบำรุง หน้ากว้างนะครับติดถนน ประมาณเกือบหกสิบเมตรเลยนะครับสำหรับ ตัวอาคารหลังนี้นะครับเดิมทีจะเป็นร้านอาหารนะครับ ปักหมุดมาที่ โรงเรียนท่าช้างราชบำรุงได้นะครับ หรือโรงเรียนสมบูรณ์วัฒนา อำเภอเฉลิมพระเกียรติได้นะครับบริเวณนี้นะครับ เป็นอาคารหลังใหญ่นะครับอยู่ติดกับถนนสี่เลนทำเลดี เหมาะที่จะมาประกอบกิจการค้าขายนะครับตามที่ท่านต้องการได้เลย นี่นะครับ สำหรับด้านนี้นะครับถ้าใครต้องการเพิ่มนะครับก็มาติดต่อพูดคุยได้นะครับเป็น ซุ้มสำหรับขาย ก๋วยเตี๋ยวส้มตำนะครับราคาถูกๆนะครับมาคุยได้นะครับ บริเวณนี้จะให้เช่าอยู่ที่ เดือนละ หนึ่งพัน บาทนะครับไม่มีที่พักนะครับเป็นที่สำหรับขายของอย่างเดียวนะครับ สำหรับด้านข้างนะครับด้านข้างทางทิศตะวันตกบริเวณนี้นะครับ ก็จะมีซุ้มสำหรับนั่ง รับประทานอาหารอยู่ด้านข้างนะครับมีอยู่ห้าหลังนะครับ ใต้ร่มไผ่นะครับเย็นๆเลยนะครับ นี่นะครับให้ชมพื้นที่บริเวณรอบๆเป็นตัวอาคารหลังนี้เลยนะครับ ให้เช่าในราคาเดือนละ ห้าพัน บาทนะครับ มาพูดคุยติดต่อสอบถามนะครับ ตามหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง หก สี่ นะครับใครกำลังมองหา ที่เช่านะครับ ทำเลดีติดถนนสี่เลนใกล้โรงเรียนสองโรงนะครับ ใกล้ตัวเมืองโคราชนะครับใกล้ตัวอำเภอใกล้ตลาดท่าช้างนะครับมาดูอาคารหลังนี้ได้นะครับ กว้างขวางใหญ่โตนะครับเป็นร้านอาหารเดิม ค่อนข้างกว้างเลยนะครับ คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามช่อง YouTube ของเรา ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ